ข่าวด่วนครับทุกคน ก็เปิดรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทางด้านคมชัดลึกอวอร์ด เค เอ สาม นะครับลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ก็เปิดเผยรายชื่อทั้งสิบรายชื่อออกมาแล้วนะครับหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งนะครับทุกคนในท็อปสิบที่ถูกโหวตเยอะที่สุดนะครับในทุกๆ เค เอ นะครับและวันนี้ทางด้านคมชัดลึกเนี่ยก็เปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่า เค เอ สาม ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมเนี่ยมีรายชื่อของศิลปินท่านไหนกันบ้างนะครับทุกคนทั้งหมดทั้งมวลครับนี่คือรายชื่อที่ถูกเสนอเยอะที่สุดเท่านั้นครับทางคณะกรรมการเนี่ยก็ต้องมาตัดสินอีกทีนึงอีกครับทุกคนว่าตรงตามกฎกติกาของคมชัดลึกอวอร์ดหรือเปล่านั่นเองครับทุกคนที่เสนอรายชื่อกันเข้ามาเนี่ยว่ามีผลงานตามตรงตามกำหนดไหมนั่นเองครับทุกคนวันนี้นะครับอ่านเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อกันว่ามีใครบ้างครับทุกคนที่ถูกเสนอมา โอ้โหต้องบอกว่าสิบคนนี้นะครับทุกคนก็ฐานแฟนคลับเนี่ยเยอะทั้งนั้นเลยครับ คนแรกครับทุกคนเป็นศิลปินลูกทุ่งอินดี้อย่างคุณก้องห้วยไร่นั่นเองครับทุกคนที่ต้องบอกว่าโอ้โหแฟนคลับเนี่ยก็เหนียวแน่นเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของคุณก้องห้วยไร่ครับทุกคนอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะว่าผลงานทางด้านทีวีดิจิตอลเนี่ยในหนึ่งปีนี้คุณก้องห้วยไร่นะครับทุกคนได้มีผลงานไหมนะครับเพราะฉันก็ต้องมาดูอีกทีนึงครับแต่ฐานแฟนคลับของคุณก้องห้วยไร่เนี่ยก็แห่โหวตกันนะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยเขาเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็ต้องบอกว่าร้องเพลงเพราะมากๆคร่ำหวอดอยู่กับวงการลูกทุ่งอินดี้เนี่ยมายาวนานมากๆนะครับก็เหมาะสมแล้วครับทุกคนที่ถูกเสนอรายชื่อเข้ามาเยอะขนาดนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราทำความเข้าใจก่อนนะทุกคนอันดับนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอันดับที่เขาเรียงตามคะแนนนะครับเป็นเรียงตามลำดับของตัวอักษรเท่านั้นนะครับทุกคนต่อมาครับจะเป็นน้องคอปเตอร์นะครับศิลปินภูไทยครับทุกคนซึ่งน้องคอปเตอร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โห มีรายชื่อนะครับทุกคนเข้ามาเนี่ยนะทุกคนตั้งแต่เขาเนี่ยได้มีการเปิดโหวตเนี่ยหมอลำเข้ามาเลยน้องคอปเตอร์เนี่ยฐานแฟนคลับก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนก็แห่แบบกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องเข้ากลุ่มบ้านฮักกันเยอะแยะมากมายครับทุกคนน้องคอปเตอร์ก็มาในแนวสายหมอลำนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้น้องคอปเตอร์เนี่ยก็โอ้โหนะฮะยังเป็นศิลปินเด็กอยู่เลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนก็ต้องมารอดูกันว่า เกณฑ์คะแนนการตัดสินเนี่ยของคณะกรรมการจะเป็นยังไงในเรื่องของผลงานอะไรต่างๆครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องคอปเตอร์ศิลปินภูไทยด้วยก็แล้วกันนะครับต่อมาครับทุกคนเป็นอีกหนึ่งสาวที่ต้องบอกว่ามากความสามารถและผลงานบนหน้าจอทีวีเนี่ยเยอะสุดๆสำหรับคุณจ๊ะนงผณีนะครับก็ต้องบอกว่ามีชื่อเข้าชิงกับ เค เอ สาม เหมือนกันซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหคุณจ๊ะเนี่ยก็คร่ำหวอดในวงการลูกทุ่งเนี่ยมายาวนานมากๆนะครับต่อมาครับทุกคนเป็นคุณนุกธนดลนั่นเองครับโอ้โหคุณนุกเนี่ยก็มี ชื่อติดเข้ามาด้วยกับ เค เอ สาม ครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าคุณนุกธนดลเนาะปีที่แล้วเนี่ยก็คว้ารางวัลเช่นเดียวกันครับทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าคว้าไปในแนวลูกทุ่ง และปีนี้ก็มีชื่อเข้าชิงอีก โอ้โห ทุกคนนะก็ต้องมารอติดตามกันว่าคุณนุกธนดลเนี่ยจะนะทุกคนมีผลงานตรงตามเกณฑ์ที่คณะกรรมการเนี่ยได้วางเอาไว้หรือเปล่า แต่คุณนุกธนดลเนี่ยมี่มองว่ารายการทีวีดิจิตอลเนี่ยครับทุกคนมีแน่นอนอยู่แล้วเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเป็นน้องยูรินะครับโตเกียวมิวสิกสำหรับคุณน้องยูริเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า แฟนคลับเยอะมากนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าแฟนคลับเนี่ยโอ้โหให้ความร่วมมือเยอะมากๆสำหรับการโหวตคมชัดลึกในปีนี้นะครับทุกคนก็อยากให้น้องนะครับทุกคนได้คว้ารางวัลนี้ไปนั่นเองสำหรับฐานแฟนคลับของน้องเพราะน้องก็มีสตอรี่เรื่องราวที่น่าสนใจครับแล้วก็เป็นคนที่สู้ชีวิตและมากความสามารถมากๆสำหรับน้องยูริโตเกียวมิวสิกนั่นเองครับต่อมาเป็นคุณไรอันนะครับกาดบัณฑิตคุณไรอันนี่โอ้โหฐานแฟนคลับเยอะเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าน้องไรอันเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่นะน่ากลัวมากๆในปีนี้และ ผลงานบนหน้าจอทีวีเนี่ยก็เยอะแยะมากมายนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ต้องมารอติดตามดูว่าเกณฑ์การตัดสินของคณะกรรมการเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับต่อมาครับทุกคนเป็นน้องลำไยไหทองคำนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งลำไยไหทองคำเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหนะครับฐานแฟนคลับแน่นๆเช่นเดียวกันนะทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ในเรื่องของผลงานบนหน้าจอทีวีเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเนาะลำไยก็ไปหลายรายการเช่นเดียวกันครับทุกคนไหนจะเป็นพิธีกรต่างๆนั่นเองนะครับต่อมาครับทุกคนเป็นน้องอาอายเสียงวิหกนะครับซึ่งน้องอาอายเสียงวิหกเนี่ยก็เท่าที่อิมเข้าไปดูนะน้องน่าจะมีผลงานอยู่นะครับทุกคนบนหน้าจอทีวีดิจิตอลหรือไม่มีไม่แน่ใจนะทุกคนอันนี้ก็ต้องมารอดูกันกติกาการตัดสินของคณะกรรมการเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับ นะโอ้โหก็น่าติดตามน่าลุ้นตามมากๆต่อมาครับทุกคนเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยซึ่งจะบอกว่าน้องเนี่ยมีรายชื่อเข้าไปอยู่ในท็อปสิบของคนที่ถูกโหวตมากที่สุดนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเคยคว้ารางวัลคมชัดลึกอวอร์ดมาเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ถือได้ว่าน้องเป็นคนที่ ถามว่าเหมาะสมไหมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเหมาะสมมากในปีนี้ครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยมีผลงานบนหน้าจอดิจิตอลแล้วก็รวมถึงผลงานต่างๆที่โดดเด่นนะครับทุกคนแล้วก็เป็นกระแสแบบสุดๆนะครับก็ต้องมารอดูกันครับทุกคนว่าจะเข้าเกณฑ์การตัดสินของคณะกรรมการหรือเปล่าแต่อิมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีชื่อเข้าไปในชิงนะครับสำหรับคมคมชัดลึก เค เอ สาม แน่นอนอยู่แล้วนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ต่อมานะทุกคนเป็นทางด้านวง New Country ทุกคนเห็นไหมครับว่าศิลปินที่เป็นกลุ่มเนี่ยเขาก็มีชื่อเข้าชิงเหมือนกันปีนี้คือทั่วประเทศจริงๆนะครับ New Country ครับทุกคนก็มีฐานแฟนคลับเนี่ยเยอะเช่นเดียวกันครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็นะโอ้เป็นกำลังใจให้แล้วก็ผลงานเขาก็แบบว่าโดดเด่นเช่นเดียวกันและ ผลงานบนจอทีวี อันนี้อิมไม่ทราบจริงๆว่าน้องๆเนี่ยเขามีผลงานทางจอทีวีหรือเปล่าทางทีวีดิจิตอลหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมารอดูเกณฑ์การตัดสินนะครับ อันนี้เป็นเพียง step แรกเท่านั้นครับทุกคนกับการเข้าชิงคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ ก็ขอส่งกำลังใจไปให้ศิลปินทุกๆท่านด้วยก็แล้วกันเนาะทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีชื่อเข้าชิงเนาะสิบรายชื่อนี่คือแบบมาแรงแบบสุดๆด้วยนั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหปังมากๆเลยนะครับเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับอ่าสิบรายชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณก้องห้วยไร่คุณจ๊ะนงผณีนะครับรวมถึง New Country นะครับทุกคนคอปเตอร์ศิลปินภูไทยอาอายเสียงวิหกนะครับยูรินะครับทุกคนอ่าโตเกียวมิวสิกนะครับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงโอ้โหทุกคนแต่ละชื่อนี่คือแบบว่านะเป็นชื่อที่นะครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรมีฐานแฟนคลับกันทั้งนั้นเลยครับทุกคนแต่คนที่น่ากลัวที่สุดนั่นก็คือน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนั่นเองที่ต้องบอกว่าตอนนี้ชื่อน้องเนี่ยโดดมากๆเลยเนาะกับการที่แบบว่าไปอยู่บนเขาเรียกว่าอะไรไปอยู่บนจอไปอยู่บนอ่าแอดของเขาเลยนะครับทุกคนสำหรับหน้าของอิงก็น่ากลัวแบบสุดๆก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับทุกๆคนด้วยกันแล้วกันครับทุกคนที่มีชื่อเข้าชิงนะครับสำหรับทางด้านคมชัดลึกอวอร์ดในปีนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ